สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆค่ะ อากาศดีๆค่ะพี่น้องตตอนนี้ป้าแพรอยู่ทึงภูคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต้อนรับสุมงสุบอนนะคะทั่วไทยทั่วต่างแดน ทั่วโลกเด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้ป้าแพรอยู่ภูคือเก่ามาหาเฮ็ดคือพี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง เอามามาลุ้นนำป้าแพรเด้อค่ะเด้อว่าป้าแพรสิมาหรือบ่ค่ะมื้อนี้ ยามมื้อคืนยามมื้อคืนเพิ่นก็มาการค่ะพี่น้องเอาเอาเอามาเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เริ่มเห็นแล้วได้ค่ะพี่น้องหมานแล้วค่ะตอนนี้ป้ากับลุงอยู่คนละป้อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกสวยๆค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้องเห็ดนะ กำลังสวยค่ะ ป้ามาป้ามาจอบหลายมือแล้วค่ะมันนี่นะย่างมีท่านออกมือนี้นะเพิ่นออกแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ สวยๆค่ะ ไปแผ่เช็ดดินออกก่อนค่ะพี่น้อง อือเบิ่งในขาเพิ่นนะคะพี่น้อง ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะมือขาเพิ่นเนี่ยค่ะพี่น้อง สวยมากค่ะสามดอกด้วยค่ะพี่น้องมองนี่นะคะ เห็ดป้าก็ยังมีท่านจัดเป็นระเบียบไปเลยค่ะพี่น้องเพราะว่ายังไม่หลายค่ะ ยังกิ้งไปกิ้งมาอยู่ก้นกระยังอยู่ค่ะพี่น้องลุงกะ ลุงอยู่ตั้งเทิงค่ะพี่น้องโอ้ย ออกแล้วค่ะโอ้ยป้า นึกว่าสิไม่ได้ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยมาเรียบกระยังป้าแพ้ค่ะพี่น้อง ตอนแรกป้ายังไม่ได้ถ่ายค่ะ เดี๋ยวค่อยจัดนะพี่น้องเนาะ เอาสับนี้ก่อนค่ะ เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วค่ะปลาที่สองค่ะสวยๆค่ะ โอ้ยฝนก็ยิบยิบยิบอยู่พี่น้องเอ้ยจะเมนแม่เจอป้าป้าสิได้ถ่ายเขาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวป้าแพรจะตัดตัดตัดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเก็บเอาทีหลังเนาะ มือจะได้มีเปื้อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามือเปื้อนกับเช็ดโทรศัพท์ก็ดีพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์ก็เลอะเพราะโทรศัพท์ค่ะพี่น้องขอเยอะพี่น้องได้เห็นค่ะ อืม โอ้ยเพิ่นมาการยามเมื่อคืนค่ะพี่น้องสะเขี่ยมุนๆอยู่ค่ะ ป้าแพรก็เอาเก็บตก โอ้ยแต่ขออภัยหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ป้าแพรได้พักค่ะพี่น้อง สวยปะคะสวยปะคะส่งกำลังใจให้ป้าแพรด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ป้าแพรด้วยนะคะวิถีภูไทย channel ค่ะ ส่งกำลังใจให้ป้าแพรเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าแพรเอาโซ่ขยันเดี๋ยวป้าแพรปิดไว้ค่ะพี่น้องปิดไว้คือเก่าคือเดิมค่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องตาเว้านะ ทำให้เนียนที่สุดค่ะ <laughs> เนี่ยเอาเอายังมีเหลือนะคะ โอ้ย ยังมีเหลือค่ะเนี่ย เขามาแล้วค่ะพี่น้องเอ้าลุง <laughs> ลุงลุงค่ะป้านึกว่าใคร ลุงสวัสดีทักทายพี่น้องเดี๋ยวลุง
สวัสดีครับ
นุ่นลุงก็ดิ ลุงก็ถือตะกร้าบักใหญ่ค่ะวันนี้นะคะ มาแล้วค่ะลุงมาแล้วค่ะสามสี่ดอกค่ะ สี่ห้าดอกไหมเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ส่องเบิ่งของลุงดูหันได้อยู่บ่ ลุงหมานอยู่บ่ เปิดเบิ่งของลุงนะคะพี่น้อง ไอ้ลุงคือมีความดอกเด้ค่ะลุง ลุงต้องความดอกนะคะเนี่ยทำเหมือนของป้านะคะ
ความเยอะมันน่ะ
มัน
กระจัดกระจาย
ก้นไอ้ก้น ก้นกระต้าลุงใหญ่ค่ะพี่น้องอ้าวเดี๋ยวตามลุ้นลุ้นลุ้นค่ะพี่น้อง ลุงก็เอาตะกร้าบักใหญ่ค่ะมาเซ่ค่ะแม่น่ะ
เอามาเลย
เอาเอาเดี๋ยวซับนี่คนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะมา สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีก่อนกลับบ้านนะคะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดปลากับลุงเด้อค่ะวันนี้นะคนก็หลายหลายค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาหดเสียมมามาหาค่ะพี่น้องพี่น้องมันไก่เพิ่นนะคะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้นะของลุงค่ะพี่น้อง นี่ของลุงเพิ่นนะ เฮ้ยเพิ่นกับหมานเพิ่นนะคะพี่น้อง เฮ็ดที่จริงเฮ็ดก็หลายอยู่เนาะลุงเนาะแต่ว่าคนก็ คนกับพี่ลึกค่ะพี่น้องมื้อนี้นะมองละ มองละสิบบางมองก็เป็นสาวเพิ่นมั้ง พี่น้องเพิ่นมาหลายบ้านค่ะพี่น้องมาหากินอยู่บ้านป้าค่ะ อ้าวสำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะลุงเนาะ ทำทำเมนทำเมนเซอร์แต่ ทำเมนเซอร์ทกกระยางกระล้นค่ะมื้อนี้นะคะพี่น้อง ไปตาม
หากินหายากเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ตามลงเพื่อนกับป้าเพเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ ไปเลยค่ะ อย่าลืมอย่าลืมส่งกำลังใจให้ป้าเพนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ เห็ดรวมค่ะเห็ดรวมป้าเอาออกจากกระยางเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดรวมได้ได้ถาดหนึ่งค่ะพี่น้องได้หนึ่งถาดค่ะ ของของป้ากับของลุงค่ะนี่นะคะ อันนี้เห็ดก่อค่ะ อันนี้ก่อล้วนๆนะคะ <laughs> ก็ก็ก็ล้วนๆของป้ากับลุงค่ะพี่น้อง ก่อล้วนๆก็ได้กระด้งหนึ่งเลยค่ะพี่น้องมึงนี่ ถือว่ามีถือว่ามีได้น้อยนะคะนี่นะเพราะว่าคนก็หลายเนาะพี่น้องคน ป้าว่าสงสัยเกือบฮอดร้อยค่ะมื้อนี้คนนะคะตั้งพี่น้องบ้านอื่นเพิ่นมาหาค่ะไปปลายรถจอด โอ้ยซ้ำกับร้านหายรถค่ะพี่น้องมึงนี่ค่ะ ราคาเดี๋ยวป้าจะล้างแล้วเด้อค่ะที่นี่นะคะพี่น้อง ป้าจะล้างแล้วนะคะโกล้วนๆค่ะ ได้หนึ่งกระด้งค่ะพี่น้องมือปลายถ่ายกระด้งค่ะเบิ่งค่ะ หนึ่งกระด้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าล้างเนาะค่ะทีนี้เนาะนี่ เดี๋ยวป้าล้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิล้างเนี่ยค่ะเอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ป้าแพรได้ กำลังกำลังเต็มอยู่อ้อค่ะนี่นะพี่น้อง ส่วนที่แบบตุ่มๆเนี่ยค่ะส่วนส่วนหนึ่งกับป้าก็แกงแกงแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือจะเอาเก็บไว้กินนานค่ะ แกงอ้อเฮ็ดก่อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บค่ะแกงกินยามเฮามืดมืดเฮ็ดแล้วนะแห้งแซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตามเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าอ้อหน้าตา อ้อเฮ็ดประเภทที่หน้าตาเป็นอะไรค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องผู้เรียนเพิ่นเฮามาใหม่ค่ะ อาจจะยังมีท่านที่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ คอยดูนะคะว่าหน้าตาจะออกเป็นแบบไหนค่ะ แกงเฮ็ดแกงอ้อไว้กินนานค่ะพี่น้องเก็บกินได้เป็นปีค่ะแบบนี้นะคะ อันนี้ป้าแพ้ไม่ได้เสิร์ฟหลายๆค่ะพี่น้องใส่แค่เกลือกับชูรส นิดนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเฮาแกงเดี๋ยวเฮาค่อยมาปรุงปรุงใหม่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือเราไม่ไม่ได้ใส่อะไรค่ะเอาเดี๋ยวตามเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แกงมาได้สักระยะหนึ่งแหละค่ะพี่น้องเพิ่นพูน <laughs> พูนพูนเกือบแม่นล้นหม้ออีกค่ะพี่น้อง เพิ่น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 เดือดเนาะเดือดเดือดฟองเพิ่นหืนจนท่วมหม้อเลยค่ะพี่น้องเกือบเกือบแม่นล้นค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะเบิ่งแค่พี่น้องน้ำสีแดงนะแดง แดงเข้มแดงสีสวยนะพี่น้องเนาะน่าน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแพรออกไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวสักระยะหนึ่งป้าแพรก็จะปิดหม้อแล้วค่ะ แล้วก็เฮากับมาตักใส่ถุงพลาสติกค่ะแบบนี้นะคะพี่น้องตักใส่ถุงตัวร้อนๆนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เก็บไป อันนั้นซื้อตู้ค่ะแบบนี้นะ เซฟิตไว้ค่ะพี่น้องเก็บได้เป็นปีค่ะ อันนี้ที่ป้าแกง โซนหนึ่งที่ป้าแบ่งแกงไว้อันนี้จะเป็นเห็ดรวมเลยค่ะเห็ดรวมเห็ดผึ้งเห็ดกอเห็ดกอดอกสีบานๆได้ดอกตูมพร้อมบาน บานพร้อมตูมพร้อมค่ะพี่น้องอันนี้ ป้าแกงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะโอ้แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อกินแกงเห็ดกอเด้อค่ะ น้ำมันหวานหวานค่ะพี่น้องน้ำเพิ่นนะ น้ำแกงจะหวานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะคนให้ดูนะคะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยหลายๆนะคะพี่น้องเด้อ อ่ะถ้าซ้ำนี้ก็คือสีได้แล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราแกงนานเกินเดี๋ยวเดี๋ยวสีมันจะ เดี๋ยวสีมันจะค้ำๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อที่ติดตามชมคลิปหาเห็ดกอป้าแพร ตั้งแต่เสาร์นะพี่น้องเนาะจนจบคลิปค่ะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อป้าแพรวิถีภูไท channel ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะพบพ้อเดี๋ยวใหม่นะคะพี่น้องเด้ออยู่คืออยู่ไกลกะฮักแพงกันคือเก่าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้จะออดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแพรก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วค่ะ ทีนี้นะ แพ็คใส่ถุงเก็บไว้กินนานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวยามเฮามาแกงใหม่เฮาก็ เฮาก็อาจจะเพิ่มน้ำอีกนิดหน่อยค่ะ พี่น้องและและแล้วแต่ว่าเฮาละซื้อมักซื้อน้อยซื้อหลายเฮาเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ซื้อตำพริกซื้อแล้วก็ พริกซื้อแล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ซื้อเครื่องปรุงแล้วแต่มักค่ะพี่น้องว่าใส่อะไรมั่งค่ะ มักปลาแดะก็ซื้อปลาแดะนำถ้ามีมากก็คือมีต้องซื้อค่ะพี่น้องแต่สูตรป้าแพรนะป้าแพรไม่ใส่ค่ะ เพราะว่ามันจะได้กลิ่นกลิ่นหอมเห็ดกลิ่นกลิ่นหอมแบบธรรมชาตินะคะพี่น้องซื้อแค่น้ำปลาค่ะพี่น้อง น้ำปลาชูรสเกลือแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะพริกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูอ้อเห็ด ก่อดอกตุ่มๆดอกนุ่มๆค่ะ ทำนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะอยู่คืออยู่ไกลก็ฮักแพงกันคือเก่าค่ะ